วงการบันเทิงเศร้า มะเร็งคร่าชีวิตดารารุ่นใหญ่จากไปอย่างสงบวัย 68 ปี วงการบันเทิงเศร้า มะเร็งคร่าชีวิตดารารุ่นใหญ่จากไปอย่างสงบวัย 68 ปี วันที่ 2 พฤศจิกายน 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านักแสดงนักแต่งเพลงปิยะ ตระกูลราษฎร์ได้จากไปอย่างสงบด้วยวัย 68 ปีที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าหลังป่วยโรคมะเร็งและรักษาตัวมาอย่างยาวนาน ปิยะ ตระกูลราษฎร์มีชื่อเสียงจากบทนำในภาพยนตร์เรื่อง ครูบ้านนอก 2521 และงานแต่งเพลงลูกทุ่งโดยเฉพาะเพลง ไก่จ๋า ที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ ซึ่งในช่วงหลังเจ้าตัวป่วยด้วยมะเร็งและต่อสู้รักษาตัวมาอย่างยาวนานจนล่าสุด 2 พฤศจิกายน ปิยะ ตระกูลราษฎร์เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าด้วยวัย 68 สำหรับปิยะ ตระกูลราษฎร์เกิดที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่บ้านมีฐานะยากจนจบการศึกษาชั้นม.5 จึงมาทำงานอยู่ในกรุงเทพเคยเป็นลูกศิษย์วัดเป็นช่างตัดผมรับจ้างแบกของในตลาดขับรถสามล้อถีบเริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นตัวประกอบภาพยนตร์โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้แสดงในฐานะตัวประกอบคือเรื่องหนี้หรือชีวิตภาพยนตร์ขนาด 70 มิลลิเมตรเรื่องแรกของเมืองไทยจากการกำกับของชุติมาสุวรรณรัตน์ซึ่งนำแสดงโดยสมบัติเมธานีและทัศน์วันสนีวงศ์ณอยุธยาโดยปิยะรับบทบุรุษพยาบาลเข็นศพปิยะรับบทนำครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2521 จากภาพยนตร์สะท้อนปัญหาสังคมเรื่องครูบ้านนอกกำกับโดยสุรศรีผาธรรมจากบทประพันธ์ของคำหมานคนไทยแสดงคู่กับวาสนาสิทธิเวชซึ่งสร้างชื่อเสียงให้เป็นอย่างมากจนได้แสดงภาพยนตร์ในแนวนี้อีกหลายเรื่อง